มีชื่อว่าเทพบุรพา ความยาวของบ้างสามเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วครึ่ง ความยาวของเส้นระวง เก้าเมตรสี่สิบสองเซนติเมตร ความยาวของร่มห้าเมตร สูตรดินประสิวสามสามสาม ผู้ให้การสนับสนุน ร้านสูบและดีบุญยืนพาณิชย์ ในวงเล็บเจ๊สร้อย ร้านบัวขาวก่อสร้าง
บั้งที่ยี่สิบเจ็ดเทพบูรพาครับ ยังไม่ทันได้จุดฝนตก
เจ๊สีพา
คนหนีครับ
ป๋าสิงห์
อยู่ไม่ได้ครับฝนมันตก
ลูกกินจ้าอ้วนห้าห้า
อาย ตัวผมเองก็อาจจะต้อง
แล้วก็
หยุดไว้พักไว้ก่อนอาจจะอย่างนั้นนะครับไม่แน่ลองดูว่ามันจะหนักขึ้นไหม
ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ
อาจจะอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
สถิติปีที่ผ่านมานะครับสี่ไม่ได้
โอ้โหแรงอยู่แรงพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ จากแผ่นปูนนั่งก็กลายมาเป็นแผ่นกันฝนแล้วครับผม
รับประกันคุณภาพโดยทีมงาน
เนี่ยบรรยากาศนะครับ
เทพบุรพา
เป็นครั้งแรกที่ผมมาดูบั้งไฟตะไลล้านแล้วก็ฝนตกนะฮะ
ก็ให้สัญญาณนกเขียวนกเขียวขึ้นแล้วครับ
ถึงจะมีสายฝนลงมานะครับ
ขออนุญาต
แต่การจุดบั้งไฟตะไลก็ยังดำเนินต่อไปนะครับโดยทีมงานเทพบูรพาสอง
ชายงาม เวลาอย่างเป็นทางการ หกร้อยสามสิบห้าจุดสี่เก้า วินาที
ไอ้ยา น่าจะเป็นเวลาของเทพพิรุณเสียดฟ้านะครับเมื่อกี้หกร้อยกว่าวิ ถือว่าเยอะใช้ได้เลยครับ
ครับสัญญาณไฟมาแล้ว ของทีมงานเทพบุรพา
เอาครับ เทพบูรพาครับ
ราคาคุยคุยเอาไว้ว่าถ้าไม่ขาด
สมชื่อเทพพิรุณเสียดฟ้าจริงๆนะครับ
ขึ้นสุดๆนะครับจุดแล้วครับท่าน
พอเทพพิรุณเสียดฟ้าจุดขึ้นไปฝนตกเลย เอาเทพบุรพาครับวิ่งออกมาแล้วครับ
หมุนแล้ว หมุนแล้ว แล้วก็ บุรพา ตลาดเย็นมาแล้วสองปีนะครับจะไรบ้างเพราะว่าขึ้นเหมือนเดิม
อ่าร่มกลางแล้วครับผม
ลงกลางสมบูรณ์ไหมครับ
อ้าว
นะครับลงกลางสมบูรณ์
จบสวยครับ เทพบุรพา
เอาเลยครับลำดับ
รอฟังผลเวลากันครับ อยู่ในระยะปลอดภัยครับ
เจริญใจ
ไม่ตกใส่หัวผมแน่นอน
สองห้าสามหนึ่ง หกศูนย์วินาทีนะครับ
ฝนตกหนักแล้วครับ แก้ไขเวลานะครับสำหรับเทพพิรุณเสียดฟ้าที่ประกาศหกร้อยกว่าวินาทีนั้นน่าจะเป็นของอีกบ้างหนึ่งนะครับ ที่จุดขึ้นก่อนเทพพิรุณเสียดฟ้า
ได้ส่งสาร
ของเทพพิรุณเสียดฟ้าสามร้อยกว่าวินาที
ทำ เอ็ม โอ ยู กับเทศบาลตำบลกุดว่า
เออตอนนี้ฝนลงหนักนะครับ
บุญบั้งไฟ
บั้งไฟตะไลแสนลำดับที่สามสิบครับหนุ่มนาเซียงสองห้าสองห้า หลังจากที่ได้ดูครับเมื่อสักครู่เทพบูรพาทำลายสถิติ นะครับทำลายสถิติอีกแล้ว หนึ่งพันสี่สิบห้า วินาทีเทพบูรพานะครับ น้องจอยโนเนมที่เคยทำมาไว้สาม เก้าร้อยสามสิบกว่าก็กลายมาเป็นอันดับสอง